ครับสวัสดีครับตอนนี้เรากำลังมาดูสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะ พิมพ์เส้นด้ายนะครับตอนนี้ยังไม่ได้แกะมาเลยนะแต่เมื่อกี้เนี่ยใช้กล้องส่องคร่าวๆแล้วว่าพระองค์นี้เขาหัก หักทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับ นะมันหักแนวนี้หนึ่งชิ้นนะครับ นะครับแนวนี้หนึ่งชิ้น เดี๋ยวผมเอาไฟส่องให้ดู เบ็ดเสร็จทั้งหมดอะ มาแนวนี้ไอ้ที่ไอ้ที่ฟ้าๆเนี่ยนะครับนี่คือรอยหยอดกาวนะครับนี่หนึ่งชิ้น นี่อีกหนึ่งชิ้นนะครับเท่ากับเป็นหนึ่งสองสามข้างล่างอีกหนึ่งชิ้นตรงนี้ นะครับ เบ็ดเสร็จทั้งหมดสี่ชิ้นนะหนึ่งสอง สามสี่นะครับเดี๋ยวเราจะลองแกะดูว่าแท้ไม่แท้นะ ดูก่อน ขอให้แท้พี่ เมื่อกี้เราบอกกันกี่กี่บาทนะ เท่าไหร่นะพี่ แปดหมื่นนะถ้าแท้นะ พระที่แตกสี่ชิ้นแล้วพระนี่เขาหน้าเนื้อท่านหลุดหมดเลยนะครับ โอ้นี่ยังไม่ได้แกะ โอ้โห หลังมีแปะทองด้วยเหรอ เนี่ยหลังมีแปะทอง เดี๋ยวผมเอาไฟเดี๋ยวผมจะปิดไฟว่าด้านหลังจะเห็นไหม ว่านี่ โอ้โหหลังนี่กระจายเห็นชัดเลยเนี่ยพี่ดวงดูนี่ นี่เห็นหลังยิ่งเห็นชัดเลยไหม เนี่ย หนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้น นี่ตรงนี้โอ้โหมีแถมตรงนี้นะอันนี้นี่สี่ชิ้น จะแถมมุมนี้ชิ้นหนึ่งนะเป็น <laughs> จะแถม จะแถมมุมนี้ชิ้นหนึ่งนะอันนี้คือแกะมาดูนี่ เห็นไหมมันจะมีเป็นเส้นอย่างนี้ กล้องเห็นชัดไหมเห็นชัดอ่ะนี่นี่เท่ากันหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้น มุมนี้จะมีชิ้นที่สี่นะ แล้วมุมนี้นี่ห้านะโอ้โหอาจจะเป็นห้าชิ้นนะเพราะด้านหน้าเขามีคราบเยอะมาก นะครับเดี๋ยวเราลองดูว่า จากแปดหมื่นจะเหลือสักเจ็ดหมื่นกำลังดีนะ <laughs> โอเคครับบอกครับพี่ว่าแปดหมื่นนะแกะส่องก่อนว่าแท้ไม่แท้โอ้แต่เสียดายนึกว่าพระไม่หักอ่ะ มันกำลังจะมีชิ้นที่หกนะเนี่ยล้าวมาจากข้างบนลงมาแล้วเนี่ย โอ้โห ผมว่า มันจะไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่ห้าหรือหกนะเนี่ย โอ้โห มันมีอีกอันหนึ่งนะเนี่ยไอ้กล้องนี้มองไม่เห็นนะ เห็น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  ประมาณน่าจะเจ็ดชิ้นนะดูแล้ว มันมีชิ้นนี้ชิ้นหนึ่งอ่ะเพื่อนๆดูนะ จากตรงเนี้ยล้าวลงมานี่นี่มาชิ้นหนึ่งชิ้นนี้ แล้วก็มาแตกตรงนี้ โอ้นี่เนี่ยดูนะไอ้ไอ้ม่วงๆเนี่ย นี่คืออีกหนึ่งชิ้น เท่ากับตรงนี้หนึ่งชิ้นนะ ตรงนี้สอง นะตรงนี้ฉลับนี้สามสี่ห้าหกมุมนี้เจ็ด พอดีเลยเจ็ดชิ้นนะครับเหมือนดราก้อนบอลเลยครับต้องครบเจ็ดลูกนะครับ เพราะว่ายิ่งสองยิ่งเห็นชัดไงเพราะแบบเฮ้ยมันมีรอยข้างหลัง แบบชัดเพราะด้านหน้ามันมีคราบมันเขาโฟมาปิดบังหมด โอ้โห จากเดิมทีที่แปดหมื่นเจ็ดชิ้นก็ยัง มองหน้าพี่กันนะแปดหมื่นเท่าเดิมครับแต่ผมแค่แบบขอพี่เขาทำคลิปพี่เขาให้ทำคลิปง่ายๆผมว่าโอเคงั้นขอทำคลิปหน่อยแล้วกัน โอ้แต่กระจายเลย ผ้าแท้นะครับ โอ้โห ผ้าแท้อ่ะเดี๋ยวผมจ่ายให้พี่แปดหมื่นเนาะ งั้นก็อย่างน้อยยังเจอผม พอดีผมจะเอาไปสร้างพระรุ่นรุ่นที่ผมกำลังจะสร้างเนี่ย เนี่ยกำลังมีโครงการจะสร้างพระก็เลยคิดว่าเราจะนำมวลสารเนี่ยมาเป็นส่วนผสมในการจัดสร้างไม่งั้นก็คงจะไม่กล้าเช่าราคานี้นะครับก็ถ้าเกิดใครมีพระเครื่องพระบูชาของเก่าแล้วอยากจะขายแบ่งปันให้ผมก็ส่งมาได้ที่ S I B O Y เลขหกหกตัวนะครับหรือไม่ก็ S I B O Y เลขแปดห้าตัวครับส่งมาแล้วกันผมจะตอบกลับแบบที่สนใจนะครับโอเคครับ สวัสดีครับ